ดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้ามาชมช่องพยากรณ์เก้าหนึ่งเก้าของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านค่ะน้องนางขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ ที่ให้การสนับสนุนน้องนางในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok นะคะขอบคุณนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะให้ค่าขนมนมเนยค่ากาแฟแล้วก็นะคะขอบคุณที่โอนค่าครูให้น้องนางนะคะดูดวงส่วนตัวนะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะอยากจะเจาะลึกได้ทุกเรื่องทุกคำถามนะคะไม่กำหนดเวลาแอดไลน์เข้าไปได้ที่ วี ไอ สองหนึ่งหนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะค่าครูตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธานะคะที่เพื่อนๆทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้นะคะไม่มีเรื่องบังเอิญเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะเราถึงได้มาเจอกันนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เพื่อนๆนะคะกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับน้องนางนะคะหรือว่าขอบคุณที่เพื่อนๆนะคะเข้ามาชมนะคะคลิปของน้องนางในทุกๆวันหรือว่าเข้ามาให้กำลังใจน้องนางนะคะไม่ว่าน้องนางจะทำคลิปหรือว่าจะไลฟ์สดนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้นะคะน้องนางจะมาทำคลิป random ในหัวข้อเรื่องตอนนี้นะคะบารมีในตัวคุณเนี่ยเปล่งประกายมากขนาดไหนนะคะวันนี้เราจะมารับชมรับฟังว่าในเวลาเนี้ยนะคะหรือว่าอะไรสิ่งไหนที่คุณพยายามทำมานะคะคุณงามความดีที่คุณได้กระทำนั่นแหละค่ะในเวลานี้นะคะเป็นบุญบารมีเนี่ยในตัวคุณเนี่ยนะคะมาดูว่าบารมีในตัวคุณเนี่ยสิ่งที่คุณทำคุณงามความดีที่คุณได้กระทำเนี่ยนะคะมันจะเสริมสร้างบารมีในตัวเราใช่ไหมคะมันจะเปล่งประกายมากขนาดไหนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วยนะคะเพราะว่าคลิปของเราเป็นพลังงานโดยรวมก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะฟังเพื่อเป็น guideline ไกด์นำทางฟังเพื่อเป็นแนวคิดแนวทางนะคะสิ่งไหนดีสิ่งไหนตรงสิ่งไหนใช่เราก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้แต่ถ้าฟังแล้วไม่ตรงไม่ใช่ฟังแล้วซีเรียสก็เลื่อนผ่านได้นะคะไม่ต้องฝืนนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นน้องนางต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาดูแลเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะและน้องนางขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจงมาสถิตในการทำนายในครั้งนี้ด้วยเถิดและน้องนางขอให้การทำนายในครั้งนี้นะคะเป็นไปได้ด้วยดีเป็นประโยชน์เป็นแสงสว่างเป็นแนวคิดแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไกด์นำทางให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์เก้าหนึ่งเก้าของเราในวันนี้นะคะขอให้วันนี้นะคะดวงเปิดทุกคนทุกท่านและก็ขอให้การทำนายนะคะเป็นไปในแนวทางนะคะที่ถูกต้องนะคะโอเคค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูพลังงานจากหมายเลขกันก่อนนะคะมาดูนะคะว่าคุณจะได้หมายเลขอะไรจะมีชาววันอะไรนะคะมาดูค่ะเลขนำโชคของคุณจะมีชาววันอะไรว้าว คุณได้ หมายเลขเก้าทั้งสองหมายเลขเลย คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะเนี่ย มาดู คุณได้หมายเลขเก้าหมายเลขหกหมายเลขสองคุณเป็นคนที่เกิดในวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์นะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ดึงดูดทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ หรือว่าเพศวัยเดียวกันนะคะไม่ใช่ว่าเสน่ห์ดึงดูดเนี่ยไม่ใช่แบบว่า หนุ่มสาวหรือว่าอะไรประเภทนี้นะคะ ตัวคุณมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะตัวคุณมีความเป็นแม่อยู่ในตัวมีพลังความอบอุ่นมีพลังความปกป้องใครที่อยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความสุขสุขกายสบายใจนะคะเขาก็เลยอยากจะอยู่ใกล้คุณเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงานบวก มากๆนะคะเป็นคนที่ไม่เครียดไม่ซีเรียสนะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีพลังถึงแม้ว่าคุณจะมีเรื่องซีเรียสนะคะมีพลังงานลบนะคะเจอพลังงานลบอย่างเงี้ยคุณก็สามารถ เขาเรียกว่าสามารถ เอาพลังงานลบๆออกไปได้แล้วก็ไม่ไม่ทำให้คนอื่นนะคะ เขาเนี่ยมาเครียดหรือว่ามารับรู้ พลังงานลบๆกับคุณนะคะคุณเนี่ยจะไม่เอาเรื่องที่มันเป็นลบๆเนี่ยไปใส่ให้ใครนะคะคุณจะมีแต่พลังงานที่ดีๆ สิ่งดีๆนะคะ ให้กับผู้คนรอบข้างรอบกายตัวคุณเป็นคนที่พูดจาดีนะพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนมีวาทศิลป์ที่ดีแล้วก็สามารถพูดเยียวยารักษาจิตใจคนอื่นได้ด้วยแล้วก็สามารถพูดโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ด้วยนะคะตัวคุณนะ จิตใจดีมีความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะคะตัวคุณจะเป็นคนประเภทนี้แล้วก็เป็นคนที่ชอบสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เป็นคนที่ชอบสร้างบารมีให้กับตัวเองใช้ชีวิตมีแบบมีแผนตามทำนองคองธรรมไม่เคยทำผิดศีลผิดธรรมนะคะตัวคุณนะ เมื่อก่อนเนี่ยคุณก็เอ่ยคุณก็อาจจะเคยทำนะคะทำผิดศีลผิดธรรมแต่คุณน่ะรู้เนื้อรู้ตัวนะคะ คนเรานะคะไม่มีใครไม่เคยทำผิดทำพลาดไม่มีใครไม่เคยเดินทางผิดนะคะ บนโลกใบนี้ย่อมมีสองด้านมันก็มีทั้งด้านดีและไม่ดีเรารู้นะคะว่าเราทำผิดหรือว่าเราเดินทางผิดเราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้มันถูกต้องนะคะ ให้มันขาวสะอาดตัวคุณก็เช่นเดียวกันค่ะคุณเป็นคนที่มีบุญเก่าบารมีเดิมติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะมาชาติภพปัจจุบันนี้คุณก็เป็นคนที่ชอบทำบุญชอบบริจาคชอบให้ทานนะคะชอบสร้างบุญสร้างกุศลมี มีอะไรมีใครให้ช่วยเหลือนะคะคุณช่วยได้หมดนะคะถ้าช่วยไม่ได้คุณก็จะไม่รับปากถ้าคุณช่วยเรื่องเงินไม่ได้คุณก็ให้คำแนะนำเขาไปนะคะ ตัวคุณนะคะ มีความเป็นผู้ให้ ให้แบบ เขาเรียกว่าให้แบบโดยที่แบบว่าตัวคุณเนี่ยนะคะ ถ้าให้ก็ให้จริงๆบางครั้งเนี่ยคุณให้จนตัวเองเดือดร้อนก็มีนะคะ อันนี้น้องนางก็ขอเตือนนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราช่วยเขาแล้วแบบเราลำบากกายลำบากใจเนี่ยเราก็เอาพอประมาณนะคะ ตัวคุณเมื่อก่อนเนี่ยคุณจะเป็นคนแบบนี้แหละค่ะช่วยจนตัวเองเนี่ยเดือดร้อนแต่ในเวลานี้คุณรู้แล้วนะคะน้องนางว่าคุณเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะในเวลานี้เป็นคนที่พบสัจธรรมในชีวิตแล้วนะคะเป็นคนที่รู้ดีรู้ชั่วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมได้ดีนะคะทางโลกคุณก็สามารถล้อไปกับโลกปัจจุบันนี้ได้แล้ว นะคะคุณไม่ฟูมฟายแล้วเพราะว่า คุณเจออะไรมามากมายแล้วนะคะจากนี้ไปถึงแม้ว่าจะเกิดปัญหาวิกฤตอะไรคุณก็จะไม่ฟูมฟายแล้ว คุณจะอยู่เป็นรอเป็นนะคะคุณปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วเพราะว่าคุณไม่ยึดติดกับ ปัญหาหรือว่าสิ่งใดๆอะไรที่มันทำให้คุณทุกข์ใจนะคะคุณไม่ยึดติดแล้วคุณปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วเพราะว่าคุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดผลของอนาคตก็ย่อมดีนะคะและตัวคุณเนี่ยก็ไม่ไปคาดหวังกับอนาคตนะคะเพราะว่าคุณรู้แล้วนะคะว่า ไม่มีใครนะคะบนโลกใบนี้ จะล่วงรู้ว่าอนาคตหรือว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะคะแม้กระทั่งน้องนางนะคะที่เปิดไพ่ให้คุณเนี่ยน้องนางก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตหรือว่าพรุ่งนี้ นะคะจะเกิดอะไรขึ้นน้องนางถึงบอกให้เพื่อนๆว่าดูเพื่อเป็นแนวคิดแนวทางนะคะอย่างงมงายนะ สิ่งนี้ดีสิ่งนี้ตรงสิ่งไหนใช่แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะ คุณก็เช่นเดียวกันคุณรู้ว่าไม่มีใครล่วงรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะคะ คุณก็เลยนะคะอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะตื่นเช้ามานะคะ ขอบคุณตัวเองนะคะขอบคุณที่นอนหมอนมุ้งขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ที่มีบุญคุณกับเรานะคะ และก็ที่ลืมไม่ได้ ตัวเองอย่าลืมขอบคุณตัวเองนะคะที่ยืนหยัดต่อสู้มาถึงทุกวันนี้ได้ ทั้งๆที่เราเจอปัญหาอุปสรรคมามากมายแต่เราก็ผ่านมาได้นี่แหละค่ะ อย่างน้อยๆก็อย่าลืมขอบคุณตัวเอง นะคะตัวเองนี่แหละสำคัญให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วก็คิดดีทำดีพูดดีดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสนใจกับคนอื่นนะคะสนใจตัวเองคนเราต้องต้องรักตัวเองนะคะก่อนที่เราจะไปรักคนอื่นเราต้องรู้จักรักตัวเองนะคะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงสดใสนะคะเป็นคนที่ไม่เครียดไม่ซีเรียสถึงแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องที่มัน toxic คุณก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าคุณรู้จักปล่อยวางนะคะ และคุณก็รู้จักปรับตัวนะคะปรับตัวเข้าหากับคนอื่น คุณเนี่ยไปอยู่ไหนเนี่ยคุณก็สบายเพราะว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่เข้าคนง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณรักใครรักจริงนะคะไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นด้วยช่วยก็คือช่วยนะคะคุณจะแบบคุณจะเป็นคนประเภทเนี้ยแล้วก็คุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านรักคุณมากๆนะคะคุณสังเกตดูนะที่ผ่านมาคุณผ่านมาได้ยังไงไม่ว่าจะคุณจะเจอปัญหาเรื่องการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็ผ่านมาได้โดนคนเอาเปรียบโดนคนทำร้ายทำลายคุณคุณก็สามารถผ่านมาได้เพราะว่าคุณมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องดูแลคุ้มครองคุณนะคะเห็นไหมสุดยอดมากๆเลยนะคะพลังงานวันนี้นะคะคุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคะว่าคุณเกิดมาชาติภพนี้คุณจะลำบากนะคะถึงจะลำบากคุณก็ลำบากไม่ได้นานเนี่ยมันหมดแล้วล่ะนะคะจากนี้ไปชีวิตคุณเนี่ยจะไม่มีคำว่าขาดแคลนไม่มีคำว่าลำบากแล้วนะคะจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วมันผ่านไปแล้วคุณผ่านบททดสอบแล้วค่ะเพื่อนๆนะถ้าคุณคิดดีทำดีพูดดีนะคะคุณไม่ต้องห่วงหรอกและคุณเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณด้วยนะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะโอ้ไปแล้วสองใบมาดูพลังงานนะคะจากไพ่สำรับเนี่ยออกมาสองใบแล้วเนี่ยพลังงานของคุณนะคะเดี๋ยวน้องนางจะเปิดสามใบเลยแล้วพูดทีเดียวนะคะคุณได้ไพ่ความตั้งใจเห็นไหมความตั้งใจแล้วก็ลงทุนลงแรงแล้วก็เหยื่อเนี่ยค่ะพลังงานของคุณในวันนี้นะคะพลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะกว่าคุณจะมาถึงวันนี้ได้นะคะคุณตัวคุณเนี่ยไม่ใช่แบบว่าง่ายๆเลยคุณต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจคุณมีความพยายามนะคะมุมานะอุตสาหะนะคะคุณต้องอดทนอดกลั้นนะคะอดทนต่อแรงเสียดทานผู้คนรอบข้างรอบกายนะคะที่เขาดูถูกเหยียดหยามคุณนะคะที่เขาปรามาสคุณนะคะว่าคุณทำไม่ได้แต่คุณก็ไม่เคยยอมแพ้นะคุณมีความพยายามสูงมากๆอดทนอดกลั้นนะคะแล้วก็สิ่งไหนยอมได้คุณก็ยอมนะคะมุ่งมั่นตั้งใจพยายามนะคะทำจนตัวเองประสบความสำเร็จเห็นไหมคะสิ่งที่คุณเฝ้าเพียรทำมานะคะลงทุนลงแรงเอาไว้นะคะสิ่งไหนที่คุณลงทุนลงแรงเอาไว้หรือว่าเหมือนอย่างคุณเนี่ยนะคะคุณหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรลงไปคุณก็จะได้แบบนั้นเห็นไหมคะในเวลานี้นะคะสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงเอาไว้เนี่ยมันเจริญเติบโตแล้วนะคะมันเป็นหรือว่าสิ่งที่คุณเนี่ยเขาเรียกว่าลงลงทุนลงแรงเอาไว้ใช่ไหมคะหรือว่าสิ่งที่คุณเนี่ยหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในเวลาเนี้ยเมล็ดพันธุ์นั้นนะคะเติบโตเป็นต้นใหญ่แล้วนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยรดน้ำพรวนดินมันก็เปรียบเสมือนคุณเป็นคนที่มีความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจทำในทุกๆวันที่คุณอยากจะทำนะคะ แม้กระทั่งวันไหนที่คุณเนี่ยขี้เกียจหรือว่าคุณไม่มี passion เลยคุณก็ฝืนพยายามนะคะ ลองผิดลองถูกมาโดยตลอดเห็นไหมคะในเวลานี้เมล็ดพันธุ์คุณเติบโตแล้ว เป็นต้นใหญ่แล้ว เนี่ยมันกำลังจะผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บกินนะคะเก็บไว้ใช้นะคะในยามแก่เฒ่าคุณจะไม่ลำบากลูกหลานเลยนะคะในเวลานี้ตัวคุณ นะคะ อะไรอะไรเนี่ยในเวลานี้ มันถึงเวลาที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะคะ อะไรมันก็เป็นไปในทางที่ดีแล้วนะคะเมื่อก่อนเนี่ยนะคะคุณอาจจะคิดว่าตัวคุณเนี่ยตกเป็นเหยื่อนะคะเพราะว่าคุณอ่ะ คุณเจออะไรมามากมายจริงๆนะคะชีวิตคุณเนี่ย คุณเปรียบเสมือนแมวเก้าชีวิต ไม่ไม่อย่างนั้นคุณไม่คิดว่าคุณตกเป็นเหยื่อหรอกนะคะ คุณคิดว่าคุณไม่เคยคุณคิดว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมเมื่อก่อนเนี่ย แต่ตัวคุณก็ไม่ได้รับความยุติธรรม น้องนางขอโทษขออภัยนะคะเผื่อว่ามีเสียงเข้าไปรบกวนนะ แต่ในเวลาเนี้ยนะคะ คุณไม่คิดแบบนั้นแล้วในเวลานี้ คุณนะคะ สามารถขอบคุณได้ทุกสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ นะคะคุณไม่คิดแล้วว่าตัวคุณจะตกเป็นเหยื่อในเวลานี้นะคะคุณขอบคุณทุกสถานการณ์ที่คุณได้เจอได้เจอแล้วในเวลานี้นะคะนี่เห็นไหมในเวลานี้นะคะคุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณเป็นคนที่มีความเป็นแม่นะคะคุณได้นั่งบนบัลลังก์แล้ว จากนี้ไปนะคะคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่พึ่งพาอาศัยให้กับคนอื่นได้เหมือนอย่างที่น้องนางบอกนะคะว้าวพลังงานดีมากๆเลยนะคะมาดูค่ะ ว่าตอนนี้นะคะบารมีในตัวคุณเปล่งประกายมากขนาดไหนนะคะมาดูว่าบารมีในตัวคุณนะคะ แค่นี้น้องนางก็รู้แล้วนะคะว่าบารมีคุณเปล่งประกายมากขนาดไหนตัวคุณน่ะเป็นคนจิตใจดีมีความเมตตานะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนมีความเป็นแม่ในตัวนะคะ เป็นคนที่ ไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะเป็นคนที่รักอิสระ ไม่ยึดติดกับ วัตถุข้าวของชื่อเสียงเงินทองใดๆแล้วก็ไม่ไปอยู่ใต้บังคับบัญชาใคร ไม่ไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่งแต่คุณไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย นะคะ มีแต่ ทางกลับกันมีแต่คุณเนี่ยจะเป็นคนที่ ช่วยเหลือคนอื่นมากกว่าโดยเฉพาะคนที่เขามีความทุกข์นะคะคุณเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงสดใสนะคะ ใจบุญใจกุศลเห็นไหมคะ ใจบุญใจกุศลจิตใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะคะ ทำจนตัวเองประสบความสำเร็จ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะคะ ไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ ให้โดยที่คุณไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะคะ ช่วยก็คือช่วย นะคะ ใครเข้ามาหาคุณเนี่ยจะไม่ผิดหวัง นะคะคุณสามารถปลอบประโลมหรือว่าสามารถ พูดเยียวยาจิตใจคนอื่นได้ด้วยนะคะคนโดยเฉพาะคนที่เขามีปัญหา นะคะหรือว่าคนที่เขาทะเลาะเบาะแว้งกันเนี้ยคุณสามารถนะคะพูดให้เขาปองดองกันได้ พูดโน้มน้าวจิตใจคนอื่นอย่างนี้นะคะได้ นะคะ คุณจะทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมารักกันมาสามัคคีกันนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่น และบารมีในตัวคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวคุณนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะไม่ทำให้ คนอื่นหรือว่าผู้คนรอบข้างรอบกายคุณเนี่ยนะคะลูกน้องบริวารเนี่ยผิดหวังเลยนะคะไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะคุณจะโดดเด่นมากๆ แสงออร่านะคะ มันจะโดดเด่นมากๆเลยตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนนะคะ ตัวคุณเนี่ยจะเป็นที่รัก จะเป็นที่รักของ ผู้คนรอบข้างรอบกายหรือว่าคนที่รู้จักคุณนะคะ ตัวคุณเนี่ยนะคะ ต่อสู้ด้วยตัวเองจนตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จในเวลานี้นะคะคุณน่ะมีความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะไม่ใช่เฉพาะคุณนะคนอื่นเขาก็ยังมีความภาคภูมิใจตัวคุณด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ บารมีที่เปล่งประกายในตัวคุณก็คือพรสวรรค์ความสามารถของคุณนะคะ เนี่ย พรสวรรค์นะคะ ความคิดที่สร้างสรรค์เป็นคนที่จินตนาการนะคะมีจินตนาการความคิดที่สร้างสรรค์เป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่ในตัวนะคะ ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ตัวคุณเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่คิด คิดแปลกแหวกแนวนะคะ เป็นคนที่หัวทันสมัยนะคะคิดนอกกรอบ เป็นคนที่ มีความย้อนแย้งนะคะไม่เข้าพวก ไอ้ที่ว่าไม่เข้าพวกนี่ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ย ไปขัดแย้งกับเขานะไม่ใช่นะไอ้ที่ว่าไม่เข้าพวกคิดไม่เหมือนคนอื่นคิดย้อนแย้งเนี่ยคนอื่นเขาคิดแบบว่า เขาคิดอยู่แค่นี้แต่คุณเนี่ยไปไกลแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะมีความคิดที่สร้างสรรค์คนที่มีจินตนาการนะคะ มีตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วใช่ไหมคะบวกกับพรแสวงที่อยู่ในตัวคุณนะคะคุณเป็นคนที่ เสาะแสวงหาไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่เฉยนะคะ ชอบเดินทางท่องเที่ยวออกหาประสบการณ์สิ่งไหนที่คุณไม่เคยได้เรียนรู้ไม่เคยได้สัมผัสนะคะคุณก็จะออกเดินทางออกตามหา สิ่งที่มันขาดหายไปเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ โดยเฉพาะ คนที่นะคะอยู่รอบข้างรอบกายคุณเนี่ยนะคะหรือว่าผู้คนข้างกายคุณเนี่ยเขาจะตามคุณไม่ทันเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะ บารมีที่เปล่งประกายนะคะแต่คุณก็ไม่เคยไปข่มใครนะคะ กว่าคุณจะมาถึงวันนี้ได้นะคะ คุณก็ต้องเจ็บปวดนะคะเจ็บปวดร้าวรานเจ็บปวดเสียใจทุกข์ทรมานใจนะคะเจอคนเอารัดเอาเปรียบโดนคนหักหลังแทงข้างหลังนะคะใส่ร้ายป้ายสีมาโดยตลอดแต่ว่าคุณเนี่ยก็ทนได้นะคะคุณก็ไม่เคยคิดที่จะไปทำร้ายทำลายเขาหรือว่าเอาคืนเขานะคะคุณน่ะมีเขาเรียกว่า เป็นคนที่ให้อภัยคนนะมีความเมตตาปราณีมากๆเลยนะคะตัวคุณเนี่ยน้องนางถึงบอกว่าคุณมีความเป็นแม่นะคะเพราะว่าคุณรู้ไงว่าใครทำสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นนะคะยิ่งคุณเป็นคนที่ทำแต่คุณงามความดีนะคะใครที่คิดไม่ดีกับคุณใครที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้รับคืนแบบร้อยเท่าพันทวีเลยนะคะเห็นไหมและตัวคุณนะคะอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ปรับ balance ปรับสมดุลตัวเองได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมนะคะไม่ว่าจะการใช้ชีวิตของคุณในแต่ละวันไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะคุณสามารถปรับสมดุลนะคะได้ทุกเรื่องเลยนะคะเป็นคนที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อยู่ตลอดเวลาทุกแบบว่าทุกสถานการณ์เลยนะตัวคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความสามารถแบบสุดยอดมากๆนะคะแบบว่าคนรอบข้างรอบกายเนี่ยตามคุณไม่ทันเลยแหละนะคะเห็นไหมและตัวคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณเป็นคนที่ฮีลลิ่งตัวเองได้ดีนะคะตัวคุณนะคะดาวคุณก็ดาวไม่ได้นานเศร้าคุณก็เศร้าไม่ได้นานนะคะตัวคุณนะคะเป็นคนที่มีไฟเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้อยู่ตลอดเวลานะคะคุณนะคะเจอเรื่องที่มัน toxic เนี่ยมามากแต่อย่างน้อยนะคะคุณก็คุณก็เศร้าไม่ได้นานนะคะเศร้าประมาณวันสองวันอย่างเงี้ยนะคะพอวันที่สามอย่างเงี้ยคุณก็หายเศร้าแล้วนะคะคุณสามารถฟื้นฟูตัวเองได้คุณสามารถเยียวยารักษาจิตใจตัวเองได้แล้วก็คนอื่นได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นนะคะเนี่ยแหละค่ะคนรอบข้างรอบกายนี่เขาทำไม่ได้เหมือนอย่างคุณนะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ เห็นใครนะคะมีความทุกข์ไม่ได้คุณจะยื่นมือเข้าไปช่วยเลย นะคะ มีความเขาเรียกว่าตัวคุณเนี่ยนะคะมีความเป็นผู้ให้แบบแท้จริงนะคะ เห็นไหม สิ่งที่คุณได้กระทำหรือว่าคุณงามความดีที่คุณได้กระทำในเวลานี้นะคะหรือว่า บารมีในตัวคุณเนี่ยนะคะมันเปล่งประกายมากในเวลานี้นะคะ มัน โดยในเวลานี้นะคะคุณเป็นดาวคุณเป็นเดอะสตาร์เลยนะคะผู้คนรอบข้างรอบกายหรือว่าคนที่รู้จักคุณเนี่ยนะคะ เขาชื่นชมยินดี กับความสำเร็จของคุณมากๆในเวลานี้นะคะ และเขาก็ทึ่งในความสามารถของคุณด้วยนะคะ คุณได้ไปต่อนะคะ คุณได้ไปต่อนะคะความสำเร็จของคุณจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะคะคุณน่ะจะประสบความสำเร็จมากไปกว่านี้เห็นไหมคะ ไฟที่มันส่องประกายเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าคุณจะอยู่อยู่แค่นี้คุณจะได้ไปต่อ นะคะ ถ้าน้องนางคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะตอนนี้บารมีในตัวคุณเปล่งประกายมากขนาดไหน น้องนางว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้จะเต็มร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่มีที่ติแล้วนะคะในเวลาเนี้ยนะคะ ตัวคุณนะเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะคะ บวกกับ เป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตานะคะ แล้วก็บวกกับคนที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะคุณนะสามารถเรียนรู้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะน้องนาง ให้เปอร์เซ็นต์เก้า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะมาดูค่ะ ไพ่พันตานะคะ อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไร เอ่อเพ้อฝันนะคะ แล้วก็ทำบุญ เห็นไหมน้องนางบอกแล้วว่าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญ เตรียมตัว เอาละค่ะ ไพ่พันตาอยากจะบอกว่านะคะสิ่งที่คุณนะคะเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยนะคะคุณอาจจะคิดอาจจะ เอาตรงๆว่าคุณนะ อาจจะเป็นคนที่มีจินตนาการความคิดที่สร้าง สร้างสรรค์ใช่ไหมคะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเพ้อฝันคิดไปนู่นนี่นั่นอาจจะ ฝันลมๆแล้งๆอ่าแต่ในเวลานี้นะคะไพ่พันตาออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณน่ะคิดหรือว่าฝันไว้แบบประมาณแบบว่ามันคงจะเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆมันเป็นไปไม่ได้ คุณไม่ต้องคิดเลยนะคะ สิ่งที่คุณคิดว่า มันเป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งๆของคุณนั่นแหละค่ะ มันจะเป็นความจริงแล้ว นะคะคุณเตรียมตัวไว้ให้พร้อมแล้วกัน นะคะอะไรที่คุณคิดไว้ฝันไว้ ที่ ที่ผ่านมานะคะคุณคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก มันก็เป็นแค่ ความฝัน ความเพ้อฝันอ่า จากนี้ไปนะคะมันจะเป็นจริง เห็นไหมตัวคุณเน่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะคุณน่ะทำบุญทุกวันเลยนะคะคุณน่ะทำบุญใส่บาตรทุกวันนะคะเห็นไหม เนี่ยแหละค่ะ ยิ่งคุณนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะชอบใจบุญใจกุศลเนี่ยแหละนะคะชอบทำบุญอยู่ตลอดเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ อะไรที่คุณคิดไว้ฝันไว้ที่ผ่านมาคุณจะได้หมด คุณเตรียมตัวไว้พร้อมแล้วกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามาหาคุณแบบประเดประดังแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันแบบที่แบบกระทันหันนะคะ คุณจะร้องว้าวเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะคะ และใครที่มีคู่แล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม ใครที่มีคู่แล้วนะคะ คู่ของคุณนะคะ เป็นคู่แท้ของคุณนะคะ เป็นคู่เขาเรียกว่าเป็นเนื้อคู่กัน คุณกับเขาเนี่ยจะรักกันยืนยาวเขาจะซื่อสัตย์ซื่อตรงกับคุณเขาจะช่วยดูแลคุณ support คุณทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะคะ แต่ถ้าคุณโสดเนี่ยคุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณ คู่ที่มีบุญสัมพันธ์กันนะคะคู่ที่มีศีลเสมอกันคอยดูแลคอยเอาใจใส่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะคุณเตรียมตัวไว้ให้พร้อมแล้วกันนะคะ ในเวลาเนี้ยนะคะสิ่งที่คุณคิดว่าคุณมันคงเป็นไปไม่ได้มันคงเป็นแค่ ความฝันลมๆแล้งๆไม่ใช่ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดไว้ฝันไว้ ตั้งแต่เล็กจนโต นะคะ คุณฝันอะไรเอาไว้คุณอยากจะฝันว่าอยากได้บ้านหลังใหญ่อยากมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างเงินทองมีมรดกตกทอดคุณจะได้ นะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่เพ้อฝันนะคะ มันจะเป็นจริงแล้วนะคะบุญกุศลที่คุณได้กระทำนี่แหละค่ะ คอยหนุนนำให้คุณนะคะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่ว่าคุณนั่งรอนะ คุณนั่งรอนอนรออย่างเดียวนะคะที่ผ่านมาคุณก็มีความพยายาม active ทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะมาถึงทุกวันเนี่ยคุณเป็นคนที่สุดยอดจริงๆนะคะเอาละค่ะถ้าวันนี้น้องนางทำผิดทำพลาดนะคะน้องนางต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้น้องนางขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ความมั่งคงมั่งคั่งสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะรวยๆเฮงๆปังๆการงานนะคะ มีคนเข้ามาสนับสนุนมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูการเงินหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะขอบคุณที่ ทุกคนนะคะให้การ support น้องนางขอบคุณที่ เข้ามาให้กำลังใจนะคะกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะคะให้กับน้องนางนะคะขอบคุณนะคะ ที่ support นะคะทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok ช่องทาง YouTube ขอบคุณ ที่โอนค่าขนมมาให้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้าไปได้ที่ วี ไอ สองหนึ่งหนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ